อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านกกตาลนี่เองนะครับก็ถือว่านะครับหมู่บ้านนี้นะครับผมขายรถแทรกเตอร์นะครับมาของแบรนด์แมสซี่เนี่ยมาหลายสิบคันเลยทีเดียวเรียกว่าอำเภอเนี้ยเรียกได้ว่าหลักร้อยเลยทีเดียวก็มาทีไรก็อบอุ่นทุกทีนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องขอบพระคุณนะครับพ่อพี่น้องในบริเวณนี้ที่ให้การต้อนรับอย่างสม่ำเสมอ ครับสวัสดีครับตามพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านกกตาลนี่เองนะครับก็ถือว่านะครับหมู่บ้านนี้นะครับผมขายรถแทรกเตอร์นะครับมาของแบรนด์แมสซี่เนี่ยมาหลายสิบคันเลยทีเดียวเรียกว่าอำเภอเนี้ยเรียกได้ว่าหลักร้อยเลยทีเดียวก็มาทีไรก็อบอุ่นทุกทีนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนต้องขอบพระคุณนะครับพ่อพี่น้องในบริเวณนี้ที่ให้การต้อนรับอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้ววันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้มีโอกาสนะครับมาส่งรถไถคันนี้นะครับ Massey Ferguson MF 5710 ขนาด 102 แรงม้านะครับให้กับคุณแม่ไพวันปิ่นคำคาและครอบครัวนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านเองนะเป็น big fan นะครับของ Massey Ferguson เลยทีเดียวเดี๋ยวเราพาชมกันก่อน นะครับพาไปชมรถไถคันแรกก่อนนะคันแรกนะคันแรกที่ผมจำหน่ายให้คุณแม่นะจอดอยู่ด้านในนี้นะครับ จอดอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นคันใหม่นะที่เพิ่งเราส่งวันนี้แหละเราส่งวันนี้นะครับเป็น 102 แรงม้านะครับGlobal Series นะครับ Cab Air นะครับเย็นๆสบายนะครับ ส่วนนี้เป็นคันแรกนะที่เราขายมาให้กับคุณแม่เมื่อหลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้วเราขายมานะครับ แต่ดูสภาพการใช้งานนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับรถ MF45 นะครับตระกูลนี้ก็ ถือว่าแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าเป็นตระกูลที่แบบ อึดถึกทนนะครับใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าหลายๆคนในการ มั่นใจในการใช้สินค้าของ Massey Ferguson เราก็ดูแลหลังการขายมาตลอดนะครับรถคันนี้ น่าจะเกิน 5-6 ปีแล้วที่ผมขายมานะครับเป็นคันแรกๆที่ผมขายเข้ามาในหมู่บ้านนี้นะครับ มาดูคันใหม่นี้ดีกว่า ดูคันใหม่นี้นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 2,300,000 บาทนะครับตัวรถเปล่านะประมาณนี้เป็นรถไถขนาด102แรงม้านะครับซึ่งผมได้รีวิวสเปคไปแล้วแหละนะแต่ก็เดี๋ยววันนี้มาพูดกันอีกคร่าวๆกันอีกแบบนึงอีกอย่างนึงแล้วกันอีกนิดนึงแล้วกันเป็น4สูบ 4,400 ซีซีจุดเด่นแน่นอนครับของ Massey Ferguson เรารู้กันดีอยู่แล้วเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่ให้แรงบิดสูงใช้รอบต่ำๆนะครับไถเบาเข้าลึกชื่อนี้ยังใช้ได้สำหรับ Massey Ferguson แล้วก็เรื่องของระบบเกียร์ชุดคลัตช์ที่มาเป็นแบบใหม่หมดเลยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับชุดเกียร์ 12x12 เป็น power shuttle นะครับเป็นคลัตช์เปียกนะครับสำหรับโมเดลนี้นะเป็นคลัตช์เปียกแช่ในน้ำมันนะครับแน่นอนการสึกหรอต่ำมากๆการเข้าเกียร์ smooth จังหวะโฮกห้าของการออกตัวไม่มีเลยนะครับเป็นคลัตช์เปียกยิงไฮดรอลิกยิงด้วยน้ำมันไฮดรอลิกซึ่ง ใช้สะดวกสบายนะครับสำหรับ MF 5710 โมเดลนี้นะครับมีทั้งแบบตู้แอร์และแบบธรรมดาซึ่งจะเป็น power shuttle เหมือนกันก็คือเป็นคลัตช์เปียกเหมือนกันซึ่งตัวธรรมดาเนี่ยเข้ามาเปิดตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ผมน่าจะมีโอกาสได้รีวิวเป็นรายแรกๆนะครับรายแรกๆเดี๋ยวเราจะพาชมกันวันหลัง แล้วมาพบอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักรถไถแมสซี่มาก่อนแล้วเคยได้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีคำพูดกล่าวว่ารถไถแมสซี่เนี่ย มีปัญหาจุกจิกเรื่องของระบบไฮดรอลิกซึ่งต้องยอมรับว่าเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นจริงก็คือเรื่องของระบบไฮดรอลิกมีความช้านะครับกว่าค่ายอื่นๆเขาแต่ณวันนี้ผมจะพามาดูเทคโนโลยีใหม่ นะครับแน่นอนครับปัจจุบันนี้โมเดลที่เราจำหน่ายอยู่ปัจจุบันนี้ปี 2024 แล้วเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทางกลุ่ม AGCO หรือกลุ่มสินค้าของ Massey Ferguson ได้พัฒนาสินค้า แก้จุดที่เป็นแบบจุดด้อยของเขานะพัฒนาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับเรื่องของระบบชุดหัวใจกลไกของไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับเป็นแบบอยู่ภายนอกทั้งหมดแล้วนะครับเราดูแลรักษาได้ง่าย ไม่ต้องยกตู้ตัดท่อนอะไรเงี้ยซึ่งแฟนรถไถสมัยเก่าน่าจะรู้กันดี จุดเนี้ยควบคุมการทำงานของระบบไฮดรอลิกทั้งคันเลย ตรวจเช็คซ่อมที่จุดนี้ยกน้ำหนักด้วยกระบอก 2 ข้างนะครับได้คันนี้ยกได้ถึง 4 ตันนะครับซึ่งใช้ได้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้แทบทุกชนิด พอ PTO ตัวนี้ใช้พันรอบได้ด้วย ใช้กับเครื่องอัดใบอ้อยขนาดใหญ่ได้ ซึ่ง เรียกได้ว่าตอบสนองทุกความต้องการนะครับของการทำงานนะครับ แล้วก็มี option อื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น เนี่ยปรับ ขึ้นลงขึ้นลงของหางตรงนี้ก็ได้นะครับปลั๊กต่อใช้น้ำมันไฮดรอลิกจากภายนอกก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ ได้รับความนิยมในพศนี้แหละ ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจเราวันนี้ลูกค้าเอาคันนั้นมา turn ไปดูหน่อยฮะ สีน้ำเงินคันนั้นนะครับที่เราเอาขึ้นกลับไปนะครับ ลูกค้าเอามาตี turn แลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถนำรถไถนะครับที่หมดงวดแล้วมีล่งมีเล่มอะไรเรียบร้อยนะครับ อยากจะเอามาตี turn แลกเปลี่ยนเป็นดาวเป็นอะไรก็แล้วแต่ของรถไถเรา ยินดีครับยินดีลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกันได้ที่เบอร์นะครับ 089 นะครับ 576 1986 ครับ ขอบคุณครับ